อ่า ไม่ทราบว่าเดินทางมาจากที่ไหนอะครับ
อ่า ความจริงแล้วบ้านอยู่ตรงทับผึ้งอะค่ะ อยู่สุพรรณบุรีค่ะ ทีนี้เป็นจังหวัดใกล้เคียงกันค่ะ เป็นเขตรอยต่อระหว่างสุพรรณกับอุทัยธานี ก็เลยเห็นตามเพจนะคะพอเห็นตามเพจแล้ว
ครับ
โอเค ที่นี่สวยมากเลย ให้ธรรมชาติ แล้วก็รู้สึกว่ามาที่นี่รู้สึกสวยมาก แล้วก็ประทับใจมากค่ะ
อ่า แล้วมาที่นี่ประมาณกี่ครั้งอะครับ
อืม เกิน เจ็ด ครั้งแล้วค่ะ มาหลายปีแล้วค่ะ
อืม ก็ประทับใจใช่ไหม
ประทับใจมากประทับใจมาก
ครับผม
ดอกไม้สวยมากค่ะ
แล้วมาจะถ่ายตรงจุดชมวิว ตรงนี้ซะด้วย
เค ตรงนี้ ช อืม
ครับผมพเดช นุ้ยปรีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็เป็น ผู้ ดำเนินการ เรื่องของ พื้นที่แก่นมะกรูดนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็ดำเนินการมาตั้งแต่ปีห้าหกนะครับจนถึงปัจจุบันซึ่ง วัตถุประสงค์ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือป่านะครับแล้วก็ได้มีการดำเนินการเรื่อยมาจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันก็ เป็นการส่งเสริมให้พี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ยมีอาชีพ ก็คือเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับทำให้เขาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มา ที่แก่นมะกรูด แล้วก็พี่น้องกะเหรี่ยงก็จะ ได้ ขายสินค้าการเกษตรต่างๆสินค้าที่ ให้นักท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็มีรายได้ที่แต่ละปีเนี่ย ในตลาดกะเหรี่ยงก็อยู่ที่ประมาณสัก สามถึงสี่ ล้านบาทซึ่งก็เป็นรายได้ที่ทำให้พี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ย ก็จะ หยุดการบุกรุกทำลายป่าเนื่องจากรายได้ในตลาดก็จะมากกว่านะครับแล้วก็ เราก็มี มี คาดโทษเรื่องของการที่ ผู้ที่ ตัดไม้ทำลายบุกรุกออกไปในในพื้นที่ป่าเนี่ยเราก็จะให้ไม่ให้ขายของในตลาดกะเหรี่ยงซึ่งพื้นที่ตลาดกะเหรี่ยงเนี่ยเราก็จะ ให้เฉพาะ พี่น้องกะเหรี่ยงที่อยู่ข้างบนแก่นมะกรูดทั้งสี่หมู่เท่านั้นนะครับก็ นักท่องเที่ยวที่มาแต่ละปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หลายหมื่นคนนะครับก็คือมันก็ทั้งช่วงเดือนธันวาไอ้ช่วงเดือนธันวาถึงมกรานะครับก็ หมุนเวียนกันไปนะครับแต่วันนี้ เป็นวันแรกที่ที่พื้นที่นี้ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมไม้ดอกไม้ประดับไม้เมืองหนาว จากนี้ไปเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็น ลิลลี่นะครับ พอปีใหม่ก็จะเป็นทิวลิปนะครับก็เชิญชวน นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศนะครับได้เข้ามาเที่ยวที่แก่นมะกรูดนอกจากจะ แก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนอกจากจะ ได้เห็นพื้นที่ซึ่งเหมือนกับภาคเหนือนะครับ ห่างจากอำเภอบ้านไร่ประมาณสามสิบกิโลก็เป็นชนเผ่าพี่น้องกะเหรี่ยงโปซึ่ง อยู่บนที่ป่าสงวนนะครับเราก็ต้องการให้เขาอยู่ในพื้นที่เดิม นะครับก็มา ส่งเสริมรายได้ให้เขามีแล้วก็เพื่อป้องกันการบุกรุกทำลายป่าไปด้วยครับขอบคุณมากครับ